มองดูชายพอแฟนฉัน แล้วมันให้คันหัวใจ ตั้งสี่ทุ่มยังเปิดไฟ เงยยังไม่ยอมนอน แต่ดูชายข้างนอกนั้น ทุกบ้านยังไม่ใส่กลอนโทษไอเราหรือก็ง่วงนอน เงยนะพ่อชื่นใจ ตัวเองเธอเที่ยวกลางคืนทุกคืนให้คอยรำไป น้องนางง่วงแทบขาดใจ เงยยังไม่ยอมนอนตัวเองเธอเที่ยวสุขใจ ใกล้ใกล้ไม่อาวรณ์กลับมาบ้านยังไม่นอนเงย นะพ่อชื่นใจ พี่ นอนเถอะ เที่ยงครึ่งแล้วนะ ไฟแพงเธอจนเหลือรักพี่ยังไม่ค่อยดับไฟ พอสิ้นเดือนแทบสิ้นใจ เงยค่าไฟมาคอยไฟฟืนเชยช่วยดับไฟ สิ้นเดือนจะได้จ่ายน้อยดับไฟห้องนะน้องจะคอยเงยดูพี่ดับไฟ ไฟแพงเธอจนเหลือรักพี่ยังไม่ค่อยดับไฟ พอสิ้นเดือนแทบสิ้นใจ เงยค่าไฟมาคอยไฟฟืนใจ ช่วยดับไฟ สิ้นเดือนจะได้จ่ายน้อยดับไฟห้องนะน้องจะคอยเงย ดูพี่ดับไฟ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณหลายๆครับ
แหม มันหยดเลย
มันหยด
ต่อไปบ่ต่อ
ไม่ไอ้นี่เขาเรียกไขมัน
โอ้โห
โอ
ไข้มันมันละลายตัว
ไขมันจะได้ลดหน่อย
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณน้องๆนะฮะที่นำ
ขอบใจนะจ๊ะ
ช่อกุหลาบมามอบให้คุณพุ่มพวงนะครับ
ขอบใจจ้ะ
ตอนนี้แฟนเพลงแน่นไปถึงฝั่งโน้นแล้วนะฮะ
ค่ะถึงฝั่งโน้นนะคะถึงพญาไทนู่นค่ะ
โอ้โห
ครับสบายใจนะครับวันนี้มาดูแล้วก็ไม่เสียกระตังนะครับแต่ว่าถ้าคราวหน้ามาแสดงเสียกระตังก็ไปดูกันให้มากกว่านี้หน่อยนะฮะ
ขอบคุณค่ะ เหนื่อยจ้ะเหนื่อยนะคะขอบคุณค่ะ
ไม่เสียวันนี้ไม่เสีย
วันนี้ชม
ลานรถดนตรีเราต้อนรับสำหรับแฟนๆที่จะมาชมกัน
ชมฟรี
ขอบคุณนะฮะน้องๆก็ยังให้กำลังใจเป็นอย่างดีนะครับ
<laughs>
อะไรครับ
ไม่
เกิดอะไรขึ้นครับ
จะเก็บจะเก็บให้เกลี้ยงเลย
อ๋อเก็บให้หมดเลยเหรอฮะ
ยังฮะยังไม่หมดครับ
ค่ะ ยังไม่ให้เพราะบอกว่ายังไม่ได้เพลงที่ถูกใจ
อ๋อต้อง
อ๋อ
ค่ะ
ฟังครับ